คำพยากรณ์ดวงชะตาครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับผู้ที่เกิดราศีกันย์ครับ ชาวราศีกันย์นะครับ ในช่วงครึ่งปีหลังนั้นนะครับ มีข่าวดีเรื่องหนึ่งนะครับ ที่อยากจะรีบบอกก่อนเลยก็คือในเรื่องของการเงินนั่นเองนะครับ ต้องย้ำนะครับว่าราศีกันย์จริงๆเป็นราศีที่ดวงดีนะครับ เพียงแต่ว่าชีวิตมันอาจจะดูแบบเรียบๆนิ่งๆไปนิดหนึ่ง รวมไปถึงเรื่องการเงินครับ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีแรกที่ผ่านมา แต่ว่าในครึ่งปีหลังนั้นนะครับ ดวงดาวการเงินเนี่ยเริ่มที่จะพบกับทางออกนะครับ จังหวะการเงินเดินหน้าต่อนะครับ มีโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภก็ดีนะครับ มีลุ้นอยู่บ้างนะครับ รายได้ก็ดี โดยเฉพาะใครที่ทำธุรกิจหรือว่าในเรื่องของการค้าขายนะครับ คุณจะมีโอกาสหาเงินได้เยอะนะครับ มีรายได้พิเศษรายได้ประจำเข้ามามากยิ่งขึ้น ได้เงินเป็นกอบเป็นกำ มีความมั่นคงในเรื่องของการเงินที่ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเหมือนว่าจะได้จะได้แต่ก็ไม่ได้สักทีนึง บางทีได้มาก็ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ว่าครึ่งปีหลังไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วนะครับ แต่ว่าเรื่องหนึ่งนะครับที่อาจจะต้องฝากเตือนหน่อยนะครับสำหรับชาวราศีกันย์ก็คือว่าในครึ่งปีหลังนี้นะครับอาจจะเป็นช่วงเวลาที่งานของคุณเนี่ยนะครับเริ่มทำให้เราเนี่ยเกิดความไม่มั่นใจนะครับ บางทีเป็นเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง เช่นเปลี่ยนเพื่อนร่วมงานเปลี่ยนเจ้านาย เปลี่ยนสถานที่ทำงาน คุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะ ไปต่อดีไม่ดีนะครับ มีเรื่องไม่มั่นใจนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่านะครับ มาย้ำตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าราศีกันย์ดวงยังดีอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยอะไรที่คุณคิดและเริ่มในช่วงครึ่งปีหลัง ขอให้มั่นใจและก็ลงมือทำต่อนะครับ จะเป็นสิ่งที่นำพามาสู่ความสำเร็จนะครับสำหรับชาวราศีกันย์และก็ความก้าวหน้าที่ดีในเรื่องของการทำงานได้นะครับ แถมอีกนิดนึงนะครับ เราเคยพูดถึงเรื่องของความรักเรื่องคู่ไปว่าคุณเป็นราศีที่ดวงความรักดีนะครับ ก็ต้องย้ำนะครับว่ายังคงดีอยู่นะครับ ใครที่วุ่นๆในครึ่งปีแรก ไม่มีแฟนไม่มีคู่สักทีนึงเนี่ย ครึ่งปีหลังก็ยังมีเข้ามาให้ลุ้นนะครับ ยังเป็นช่วงเวลาแห่งการสละโสดสำหรับชาวราศีกันย์ในครึ่งปีหลังนี้ได้ด้วยครับ คำพยากรณ์ดวงชะตาครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับผู้ที่เกิดราศีตุลครับ ชาวราศีตุลนะครับ ต้องบอกข่าวดีเรื่องแรกเลยนะครับ ก็คือการย้ายราศีของดาวมฤตยูนะครับ ที่จะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมเนี่ย เป็นการย้ายออกจากราศีตุลด้วยนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีเลยนะครับ เพราะว่าราศีตุลนั้นนะครับ จริงๆต้องย้ำว่าเป็นราศีที่ก่อนหน้านี้ก็มีพระราหูอยู่นะครับ แถมมฤตยูก็อยู่ พอมันอยู่สองอย่างปุ๊บเนี่ย บางทีดวงดาวมันแรงไปนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับ พอกรกฎาคมไปแล้ว พระราหูยังอยู่แต่มฤตยูย้ายออกไปนะครับก็ส่งผลให้ราศีตุลเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นราศีที่ฟ้าเปิดเลยนะครับดังนั้นต้องฝากก่อนนะครับว่าสำหรับชาวราศีตุลที่อยากจะหาโอกาสในเรื่องของการทำบุญนะครับว่าเอ๊ะเราต้องทำบุญยังไงในช่วงดาวมฤตยูย้ายเนี่ยเดี๋ยวในช่วงท้ายของ อี พี นี้เนี่ยมีมาฝากกันอย่างแน่นอนนะครับแต่นี้ข่าวดีที่ว่านี้นะครับก็คือว่าทำให้ราศีตุลเนี่ยนะครับถึงแม้พระราหูยังอยู่นะครับแต่อย่างที่เคยบอกไปนะครับใน อี พี พิเศษเมื่อช่วงต้นปีก็คือว่าราหูรอบนี้เขาเรียกว่าเป็นเทวีโชคเป็นราหูที่จะให้โชคกับตัวคุณแต่คนบอกว่าเอ๊ะ ทำไมไม่เห็นมีโชคเลยผ่านมาครึ่งปีแล้วนะครับก็ต้องย้ำว่ามันเป็นเพราะว่ามีทั้งราหูและมฤตยูเนี่ยอยู่ด้วยกันแถมมีดวงดาวอื่นๆเนี่ยโอ้โหถ้าคุณลองนึกชีวิตไปดูนะครับว่าในช่วงมีนาเมษาพฤษภาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงมีความวุ่นวายหลายอย่างแต่ตอนนี้ทุกอย่างค่อยๆคลี่คลายและดวงดาวสำคัญอย่างมฤตยูออกไปแล้วเนี่ยทำให้เส้นทางโดยเฉพาะในเรื่องงานเนี่ยสดใสเลยนะครับใครที่เริ่มต้นงานอะไรใหม่ไว้จะได้ลงมือทำใครที่เรียกว่าติดขัดรอคำตอบอยู่จะได้รับคำตอบและมีข่าวดีเข้ามานะครับรวมไปถึงในเรื่องของการเงินด้วยนะครับแต่ว่าการเงินเนี่ยขอเป็นสักประมาณตุลาไปแล้วก็แล้วกันนะครับ สองสาม เดือนคือ กรกฎาสิงหากันยาเนี่ยยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพอตุลาไปแล้วเนี่ยการเงินของชาวราศีตุลก็จะโดดเด่นและก็จะมีทั้งเรื่องของโชคนะครับและก็มีข่าวดีในเรื่องของการทำงานเข้ามาจะยังฝากเตือนนิดนึงนะครับว่าในเรื่องความรักยังคงต้องระวังนิดหน่อยนะครับไม่ได้ห้ามนะครับแต่ถ้าเกิดใครจะมีคู่มีแฟนดวงดาวบอกว่าให้คุณใช้เวลาใช้สตินะครับหรือว่าในครึ่งปีหลังนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของความรักเยอะหน่อยแต่ขอให้มั่นใจว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีสำหรับชาวราศีตุลครับ